ระดมค้นหาสาวใหญ่วัย ห้าสิบ ปีหายปริศนาค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที เจ้าหน้าที่ชุดกู้ภัยพร้อมทีมประดาน้ำประจวบ กำลังปฏิบัติการช่วยกันลงค้นหาคุณป้าเล็กรุ่งสว่างสาวใหญ่วัย ห้าสิบ ปี ในบริเวณพื้นที่อ่างเก็บน้ำหมู่ แปด องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหลัก อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ หลังชาวบ้านพบรถจักรยานยนต์ของป้าเล็กจอดทิ้งไว้บริเวณสันอ่าง ห่างจากอ่างเก็บน้ำขององค์การบริหารส่วนตำบลประมาณ แปด เมตร จากนั้นชาวบ้านจึงแจ้งญาติให้ทราบ ก่อนจะแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบเข้าตรวจสอบ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่หมู่ แปด องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหลัก หลังทราบเรื่องโดยพื้นที่บริเวณดังกล่าวโดยรอบเป็นไร่สับปะรด อยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำขององค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหลัก จากการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่เบื้องต้นทราบว่า ก่อนหน้าเหตุการณ์ป้ายังออกมาซื้อเครื่องดื่มที่ร้านค้าหน้าบ้าน ช่วงประมาณสองทุ่มก่อนมาพบรถจักรยานยนต์ที่คุณป้าจอดทิ้งไว้บริเวณสันอ่างเก็บน้ำ ซึ่งโดยรอบของสันอ่างมีสภาพเป็นทางลาดชันลงมา โดยจุดที่ป้าเล็กจอดรถทิ้งไว้ห่างประมาณ แปด เมตร จึงสงสัยว่าป้าเล็กอาจตกลงไปในอ่างเก็บน้ำหรือไม่ หรือมีใครมารับไป ต่อเนื่องจากเพิ่งกลับมาจากดื่มกินกับญาติตั้งแต่ช่วงเช้า ก่อนแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบทราบ ต่อมาทีมชุดประดาน้ำจากมูลนิธิสว่างประจวบ ช่วยกันค้นหาในน้ำนานกว่า สาม ชั่วโมง โดยปฏิบัติการค้นหาเป็นไปด้วยความลำบาก เนื่องจากบริเวณพื้นที่ดังกล่าวเป็นทางชันลงไปไม่เอื้ออำนวย จึงหยุดปฏิบัติการค้นหาลง แล้วเขาจะมาปฏิบัติการค้นหาอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงเช้าอีกครั้ง ด้านลูกสาวของคุณป้าเล็กเล่าว่า เมื่อช่วงเย็นตนยังคุยโทรศัพท์กับแม่ตลอด เนื่องจากตนอยู่ที่จังหวัดนครปฐม ประมาณสองทุ่มเศษทราบว่าแม่ออกมาซื้อเครื่องดื่มบริเวณร้านค้า ห่างจากบ้านประมาณ หกร้อย เมตร ก็ไม่ได้คิดอะไรจนมีญาติโทรไปถามหาแม่ ตนจึงรีบดิ่งรถลงที่ประจวบเพื่อช่วยกันตามหาอีกทาง เนื่องจากยังไม่แน่ใจแม่อาจมีใครมารับไปดื่มต่อที่อื่นหรือเปล่า
ที่ที่ที่เจอเจออะไรบ้างแล้วครับ
เจอเงินอยู่ครบ
เงินยังอยู่อยู่ครบ
อยู่ครบ รองเท้า
รองเท้าไม่มี
ไม่มี
รองเท้าไม่มีสรุปไม่เจอไม่เจอรองเท้าเนาะ
ไม่เจอไม่เจอเจอแค่รถกับกระเป๋าเงิน
ไปตอนนี้ก็ตัวก็โทรศัพท์ที่ว่า
แต่แม่เป็นคนปกติเป็นคนที่ไม่เอาโทรศัพท์ติดตัว
หายไป
ใช่เขาใส่เป้า
แล้วตอนนี้ได้ ได้
ใครๆก็รู้ว่าเออแม่
ได้ข้อมูลอย่างว่ามีคนเห็นป้าเลยครั้งสุดท้ายกี่โมง
สองทุ่มครึ่ง
มีจะมีคิดว่า
ตอนไหน
ที่ร้านค้า
คาดว่าจะมี
วันนี้
ที่ร้านค้า
คนมารับไหม
เมื่อคืน
เมื่อคืน
เมื่อคืนสองทุ่ม
สองทุ่มครึ่งประมาณสองทุ่มครึ่ง
ใส่รอง ใส่รองเท้าอะไรอะรู้ไหม
มีเวลาอยู่มีมีร้านค้า
ไม่รู้เพราะว่าหนูไปอยู่
สั่งเท้า
กล้องที่ที่ร้านค้ามีอยู่
หนูไม่ได้อยู่ที่นี่พอดีหนูอยู่นครปฐม
อ๋อ
แล้วทีนี้
อ๋อ
โทรมาตอนน้าโทรไปตอนบ่ายว่าแม่ไปได้ไปหาหรือเปล่าติดต่อแม่ไม่ได้ เพราะว่าแฟนเขาอะ ไม่ใช่พ่อ
อ่าอ่าครับ
คือเป็นพ่อเลี้ยง เขาบอกเขาไปตามหาที่บ้านป้าว่าติดต่อแม่ไม่ได้ ลงเออน้าก็เลยโทรไปหาที่นู่นหนูก็เลยว่าถ้าแม่มาเขาต้องโทรมาแล้ว
แล้วแล้วแล้วคนแถวเนี้ยเห็นป้าครั้งสุดท้ายกี่โมง
สองทุ่มครึ่งเมื่อ
เมื่อวานก็คือยืนยันก็คือสองทุ่ม
สองทุ่มที่ร้านค้าครั้งสุดท้ายที่ร้านค้า
เห็นแน่ๆคือร้านค้า